วันนี้ดาต้าวาลินมีข่าวดีมาบอกแฟนๆ ROV ที่ชอบการแข่งขันวันนี้อย่าลืมติดตามชมนะคะ Arena of Valor Premier League เริ่มแข่งขันอย่างเป็นทางการวันที่ 12 มิถุนายนนี้ โดย 16 ทีม ROV จากลีกใหญ่ เข้าร่วมแข่งขันชิงเงินรางวัลรวม 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 18 ล้านกว่าบาท โดยการีน่านำรูปแบบการแข่งขันที่เรียกว่า Swiss Stage ซึ่งเป็นที่นิยมในการแข่งขันประเภทบอร์ดเกมเข้ามาใช้เป็นครั้งแรก โดยเริ่มต้นจากการประกบคู่แข่งขันแบบปกติ จากนั้นจะเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้ชนะกับผู้ชนะ และผู้แพ้กับผู้แพ้ ซึ่งทีมที่แพ้ก่อน 3 นัดแรกจะต้องตกรอบ โดยรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นในวันที่ 6 และ 7 กรกฎาคม ซึ่งมีประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับแฟน ROV ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับใครที่กำลังอยากก้าวเข้ามาในวงการ e-sport ลองชมรายการ Inside E-Sport รายการที่ให้ความรู้ความเข้าใจ และเปิดมุมมองต่างๆเกี่ยวกับเกมกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ ติดตามได้ทุกวันพุธเวลา 5:30 ถึง 6 โมงเย็นทางททบ 5 กดหมายเลข 5 และไลฟ์พร้อมกันทาง Facebook และ YouTube TV5HD ONLINE ตลอดครั้งหน้าดรวาลินจะมีเรื่องอะไรมาบอกต้องติดตามกันต่อค่ะ